Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast ไม่ไว้หน้า เผ่าภูมิ ฟาด มาตรการรถ EV ของรัฐบาลประยุทธ์ ทำไทยเป็นเพียงผู้นำเข้า ไม่ใช่ฐานผลิต เผ่าภูมิชี้ มาตรการรถ EV ตบมือข้างเดียว จูงใจผู้ซื้อ แต่ไม่จูงใจผู้ผลิต หวั่นไทยกลายเป็นผู้นำเข้า แต่ไม่ใช่ฐานผลิต นายเผ่าภูมิโรจนสกุล รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย และผู้อำนวยการศูนย์นโยบายพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงมาตรการสนับสนุนยานยนต์ไฟฟ้า EV ว่าอุตสาหกรรมการผลิต EV ไทยอยู่ในภาวะหยั่งเชิงกัน ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย คือผู้ซื้อรอผู้ขาย คนซื้อไม่ยอมซื้อ เพราะผู้ผลิตไม่เริ่มลงทุน ทำให้โครงสร้างพื้นฐาน EV ไม่พร้อม สถานีชาร์จไม่ครอบคลุม ใช้งานยังไม่สะดวก Economies of Scale ไม่เกิด ราคาจึงยังสูง และผู้ขายรอผู้ซื้อ คือผู้ขายไม่กล้าเริ่มลงทุน จนกว่าจะมีผู้ซื้อจำนวนมากพอ คุ้มทุนที่จะลงทุน รวมถึงรอทิศทาง EV จากภาครัฐ ภาวะหยั่งเชิงแบบนี้ทำให้การเดินทางสู่ศูนย์กลางการผลิต EV ของไทยจึงวนอยู่ในอ่างช้ากว่าคู่แข่งมาก จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐบาลต้องคิกสตาร์ทและต้องผลักทั้งผู้ซื้อและผู้ขายให้เลิกรอกันไปมา การกระตุ้นผู้ซื้อให้ซื้อและผู้ผลิตให้ลงทุนต้องเกิดขึ้นพร้อมกัน แต่มาตรการสนับสนุน EV ของรัฐบาลที่ออกมานั้นเป็นการตบมือข้างเดียว มีแต่ด้านจูงใจผู้ซื้อ แต่ขาดมาตรการจูงใจผู้ผลิตให้เริ่มลงทุน เรายังไม่เห็นมาตรการเช่น การร่วมลงทุนจากภาครัฐ กองทุนขนาดใหญ่ เพื่อสร้างอุตสาหกรรม EV มาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำพิเศษ เงินอุดหนุนจากภาครัฐ สู่ผู้ผลิต มาตรการรัฐร่วมทุนสร้างแท่นชาร์จ สาธารณะ และอุดหนุนหัวจ่ายตามกำลังวัตต์ มาตรการดึงการผลิตและประกอบ EV ให้มาตั้งถิ่นฐานในไทย การใช้ภาษีสรรพสามิตเพื่อปกป้องตลาดในประเทศ กรณีรถ EV ทะลักจากจีน จากสิทธิประโยชน์ FTA มาตรการต่างๆเหล่านี้ยังไม่เห็น นายเผ่าภูมิกล่าวอีกว่า หากรัฐบาลยังทำมาตรการด้านผู้ซื้อด้านเดียวแบบนี้ ในที่สุดไทยจะกลายเป็นผู้นำเข้า EV แต่ไม่ใช่ฐานการผลิต EV ซึ่งแบบนี้ไม่เกิดประโยชน์ และอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ซึ่งใหญ่มากจะหายไป ห่วงโซ่อุปทานทั้งหมด ตำแหน่งงานทั้งหมดจะหายไป เวียดนามและมาเลเซียเดินเกมเร็วมากด้าน EV อินโดนีเซียก็ได้เปรียบเรามาก เพราะมีแหล่งแร่นิกเกิลที่ใช้ผลิตแบตเตอรี่ รัฐบาลจึงต้องออกแรงขนาดใหญ่และหนัก และต้องทำแบบครบวงจร ทั้งฝ่ายผู้ซื้อและผู้ผลิตพร้อมกัน เรื่องนี้ช้าแล้วอดเลย หากฐานการผลิตไปตั้งที่อื่นแล้ว ยากมากที่จะกลับมา และห่วงโซ่การผลิตทั้งหมดจะถูกย้ายตามไปด้วย ฉะนั้นเรื่องนี้ดูออได้หรือไม่ชนะก็แพ้เลย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ